สวัสดีค่ะ วันนี้แดดออกแล้วนะคะ ตอนนี้แดดกำลังออกนะคะ อยากให้ท่านเห็นสิ่งนี้นะคะ เห็นไหมคะ แสงแดดกระทบกับ ละอองของหิมะนะคะ เป็น เห็นไหมคะ เป็นระยิบระยิบระยิบตรงนั้นนะคะ นี่คือละอองของหิมะนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เหมือนเพชรเลยเนาะ เหมือนเพชรกำลังร่วงหล่นลง บนพื้นเลย นี่นะคะ คือความสวยงามของแสงแดดที่กระทบลงมานะคะ บรรยากาศมุมเดิมๆนะคะ แต่เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะ เมื่อมีแสงแดดลงมากระทบนะคะ ตามกิ่งไม้นะคะ ดูแดดตรงนู้นนะคะ สวยสวยเห็นไหมคะ ลำไรลำไรนะคะ โดนหิมะปกคลุม อยากจะโผล่ขึ้นมาแต่ว่า หิมะเยอะกว่านะคะ สู้แรงของหิมะไม่ได้นะคะ สวยเนาะ สวยงามจริงเลย เห็นที่ไรก็สวยสวย ค่ะ แล้วเราก็ต้องนี่นะคะ เรามีภารกิจนะคะ พิชิตหิมะ <laughs> ไปไปโอ้ยโอ้ มานะคะ ใครจะออกกำลังกายมาช่วยกันเด้อ มานะคะ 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 นี่นะคะเราต้องจำกัดเขาออกไปจากตรงนี้ก่อนนะคะหน้า บันไดเรานี่นะคะ สู้ๆค่ะ <laughs> ถุงมือขาด หน้านะคะหน้าก็จะสดๆนะคะวันนี้ เราก็จะมาทำความสะอาดหิมะบ้านเรา นี่นี่นี่มาดูเลย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือที่ตักหิมะแบบนี้นะคะ เราจะตักเฉพาะทางเดินของเรานะคะ ทางเดิน อืมทางเดินของเรา ทางเดินที่เราจะไปรถมินิน้อยของเรา มาเด้อมาเด้อมาเล่นหิมะ เด็กๆชอบนะคะแบบนี้เราก็ชอบนะคะ นี่มาหาเนาะรถน้อยของเรา เราก็จะตักให้ทางของ รถน้อยของเราออกได้นะคะ ตรงนี้นะคะ อุ้ยดูกวางสิ กวางตัวเบ้อเร่อเลย เดินเล่นแถวนี้ ไงนะขาวไปหมดเลย เราจะทำภารกิจตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แต่แน่นภารกิจของเราก็เสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือทางเดินนะคะ ทางเดินออกไปที่ ที่จอดรถของเรานะคะเราก็ทำเฉพาะทางนะคะ นี่นะคะ เป็นการออกกำลังกายเด้อ จะบอกให้ นี่ เบื้องหลังของเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว การกวาดหิมะการตักหิมะเป็นการออกกำลังกายนะคะท่านผู้ชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะโอ้ยลิ้นแข็งเลยขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ ทั้งตัวเราและตัวท่านท่านนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กับฤดูหิมะนะคะยังมีฤดูหิมะอยู่ตลอดเวลาเวลานะคะช่วงนี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายให้ดู